สนุกมาก ตอนนี้นั่งรถไปแม่ฮ่องสอน ไม่ใช่แม่ฮ่องสอน เขาเรียกว่าอะไร
บ้านรักไทย
บ้านรักไทย ตอนนี้ถนนลาดชันมากถึง 3 กิโล มีฝรั่งเช่ามอไซค์ขับรถไปแม่ฮ่องสอนกันพอสมควร ในช่วงไฮซีซั่น
ส่วนใหญ่ฝรั่งไป
ตอนนี้หูอื้อแล้วเนี่ย
เออ
หูอื้อมากๆ แล้วตอนเนี้ย นี่คือไดรเวอร์ของเรา เต้นเก่งพอสมควร ออกลีลาโชว์สเต็ปแดนซ์
เหรอ ส่งมาให้ดู
เมื่อคืน
ก็ไม่ค่อยได้เต้น ก็เต้นๆ ไปงั้นแหละ ตามจังหวะเพลง
เต้นใช้ได้เลยนะน่ะ ขาแลบเลยน่ะ
ไม่อยากจะโชว์
ขาแลบ
เขาสายฮิปฮอป ของสายฮิปฮอป
ตอนเมาอะถึงเต้นได้ ตอนบ่เมาเต้นบ่ออก
โยกหัวเป็นกิ้งก่าได้อยู่
โอ้ย โค้งหักศอกแล้ว โค้ง โอ้โห โอ้โห บ้านชาสารักไทย I have to go upstairs. พาโรเจอร์มานอนบ้านชาสารักไทย ที่บ้านรักไทย หมู่บ้านชาวจีน อพยพมาจากยูนานตอนใต้ของประเทศจีน เมื่อสมัยมีการปกครอง การเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศจีน อันนี้เป็นทะเลสาบ สวยมาก เหมือนอยู่ที่ประเทศจีนเลย อากาศก็ดี คือภูเขา ลักษณะภูเขาก็ยังเป็นลักษณะภูเขาของแบบประเทศไทย แต่ว่าบ้านรีสอร์ทข้างล่างเป็นแบบจีนหมด มีหลังคา มีอะไรเป็นแบบจีนหมดเลย สวยงามมาก โอเค บ้านชาสารักไทย มองจากชั้น 3 จากที่โรงแรม นี่คือบรรยากาศที่โรงแรม อันนี้คุณแม่เดินทางมาจากต่างจังหวัด <laughs> เดินทางมาจาก Yes, got the key. โอเค สวยมาก มาจากชั้นบน อันนี้อยู่ที่นี่บ้านชาสารักไทยเห็นทั้งหมู่บ้านเลย อันนี้เราเห็นทั้งหมู่บ้านเลยเนาะ เห็นชัดมากเลยอะ เห็นเขา
นี่ห้องพักข้างหลังกันนี่
เจ้า ห้องพักทั้งนั้น ทะเลสาบงาม
เออ หมู่นี่ห้องพัก
ไปแม่ไปเอานี่ก่อน อันนี้มองเห็นจาก ไม่ค่อยเห็นอะไรเลย มืดมากเลยตอนเนี้ย ไร่ชา อ๋อพระอาทิตย์จะตกดินแล้ว นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้เองตรงข้างๆ ไร่ชานี่ไม่ใช่จอดรถนี่ทางลงไปข้างล่าง